วันนี้มาที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนเชียงของกันนะครับ ฟีลเหมือนโรงจำนำเลยแฮะ หรือ ด้านนอกนะครับ มีกรงด้วยนะ คุณนายเจนมาติดต่อเอกสารนะครับ
น้องเพิ่งว่าส่งเอกสารมาหื้อ ตี้แบบผู้รับผลประโยชน์ เอาตี้อำเภอมาตะกี้เนี่ย
ก็ฟีลเหมือนธนาคารนะครับ ผสมกับบริษัทประกันนะฮะ สามารถมาฝากและกู้ได้นะครับ
น้ำผึ้งเจ้า ตี้น้ำผึ้งว่าตี้ส่งมาหื้อ ถ้าใจ๊บ่ได้ก็เดี๋ยวจะส่งมาหื้อใหม่
มาติดต่อขอสินเชื่อกันได้นะครับ
บ่ว่างแน่นอน ประชาชนก็เขียนสำเนาว่า แต่ว่าต้องมา
เป็นใบฝากเงินนะครับ ใบถอนเงิน จะมีโบรชัวร์ คุณนายเจนกำลังติดต่อธุรกิจพันล้านอยู่นะครับ น่าจะมากู้ไปสัก น่าจะมาบริหารเงินสินเชื่อประมาณสัก 20 ล้านนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อเรียบราบรื่นหรือเปล่านะฮะ ติดตามกันต่อไปนะครับ มีทำเนียบบุคลากรนะครับ พันธกิจกับวิสัยทัศน์นะฮะ นี่ห้องของ CEO นะครับ CEO ฮงแฮอินนะฮะ ร้านอยู่ ยูเนียนจะอยู่ตรงสี่แยกนะครับ เลยจากตัวเมืองเชียงของมานิดนึงนะครับ โรคร้ายแรง น่าจะมาถอนเงินประมาณ 15 ล้านนะครับ ตอนนี้ต้องนับเงินให้ถูกต้องนะครับ ประมาณ 10 ล้าน <laughs> ไปละ ไปละ เรียบร้อย ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> แล้วเราก็เดินทางกันต่อนะครับทุกคน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ